ไอ้บอย เอ็งเห็นนี่หรือยังฮะ ทำไมสมเด็จพ่อของเอ็งนี่ ที่เอ็งเทิดทูนนักเทิดทูนหนานี่ ทำไมปล่อยให้คนเขมรที่อพยพมาจากหมู่บ้านแผ่นดินไทยนี่ ทำไมยังไม่สร้างบ้านให้เขาใหม่ฮะ ทำไมปล่อยให้เขามาตากแดดตากฝนตากลม อดข้าวอดน้ำนะ ทำไมไม่ทำบ้านให้เขาใหม่ นี่ โอ้โห ไหนเอ็งบอกว่าสมเด็จพ่อของเอ็งนี่เก่งนะ ไม่ปล่อยให้ประชาชนคนเขมรนี่อดข้าวอดน้ำ ไม่ปล่อยให้คนเขมรนี่ทุกข์ยากลำบาก แต่ทำไมผ่านมาเดือน 2 เดือนแล้ว ยังไม่ทำบ้านให้เขาใหม่อ่ะ ฮะ <laughs> หรือว่าเงินที่ไปขอทานมาน่ะ เอาไปใช้หมดแล้ว ฮะ ทำไมไม่เอามาสร้างบ้านให้กับประชาชนพลเมืองตัวเอง ทำไมปล่อยให้เขาอยู่แบบทุกข์ยากลำบาก ทำไมปล่อยให้เขานอนในผ้าตังเก่าๆ กระท่อมเล็กๆ อ่ะ ฮะ ถ้าเป็นประเทศไทยนะ ป่านนี้เนี่ย เขาทำบ้านหลังใหม่ให้แล้วนะ โอ้โห เนี่ย แต่ก็คงไม่มีวันนั้นหรอก เพราะว่าประเทศไทยนี่ เขาไม่มีวันที่จะไปรุกล้ำผืนแผ่นดินเขมร เขาไม่มีวันที่จะไปรุกล้ำอธิปไตยของคนอื่นนะ เขาคงไม่ปล่อยให้ประชาชนของเขานี่ ไปนอนในผืนแผ่นดินคนอื่น เหมือนกับเขมรปล่อยให้ประชาชนตัวเองเนี่ย เข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยหรอกนะบอยนะ <laughs> สุดท้ายบอกว่าประเทศตัวเองรวย ประเทศตัวเองนี่เจริญจะล้ำหน้าไทย แต่แค่ประชาชนนะ หมู่บ้านเดียวน่ะ ยังไม่มีปัญญาจะช่วยเหลือ ยังไม่มีปัญญาจะทำกับข้าวกับน้ำให้เขากินเลยนะ โอ้โห เนี่ย ปล่อยให้เขามานั่งตากแดดตากฝนตากลมตั้ง 2 วัน กว่าจะได้กับข้าว กว่าจะมีอาหารมาแจกจ่ายนะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ พากันมานั่งรอตากแดดตากฝนตากลม และผมก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ อินฟลูเอนเซอร์คนเขมรนี่ ไม่เคยเห็นออกมาช่วยเหลือประชาชนพลเมืองตัวเองเลยนะ โอ้โห นี่นะ นี่คือความแตกต่าง นี่คือความจริงนะครับ ที่เขมรกับไทยแตกต่างกันเหมือนฟ้ากับดินนะครับทุกคนนะ ประเทศไทยนะครับ ถ้าเดือดร้อนแบบนี้นะครับ อินฟลูเอนเซอร์ ประชาชนชาวไทยนี่ เขาจะนำอาหารขนมนมเนยนะครับทุกคนนะ อุปกรณ์เครื่องนอน ที่อยู่นะ ที่ทำกินนะครับ พร้อมกับโคพระราชทานนะครับนะ มีมาแล้วนะครับ แต่ประเทศเขมรนี่มีกษัตริย์ด้วยนะทุกคน นะ แล้วก็มีคนรวยก็มีเยอะนะ แต่เขาไม่ช่วยเหลือกันนะครับนะ ไม่ช่วยเหลือแม้กระทั่งประชาชนพลเมืองตัวเองอ่ะ คิดเอาทุกคน ปล่อยให้คนเขมรนี่อยู่กันแบบลำพังนะ ข้าวปลาอาหารนี่ก็ไม่มาทำให้ ไม่มาแจกจ่ายให้ทุกวันนะครับ ต้องรอวันสองวันอาทิตย์ละครั้ง ปล่อยให้เขานี่อดอยู่อดหิวนะครับทุกคนนะ แต่พอหันมาดูประเทศไทยนะครับ เวลาเกิดภัยน้ำท่วมหรือว่าเกิดวิกฤตอะไรต่างๆนานานี่ โอ้โหนะครับทุกคน ประชาชนคนไทยนี่ไม่เคยอดอยากนะครับนะ ข้าวปลาอาหารน้ำดื่มน้ำกินนี่นะ พูดถึงน้ำดื่มนี่กองเท่าภูเขาเลยนะครับ เอาไปอาบไปกินก็ไม่หมดนะครับ โอ้โห นี่คือความใส่ใจซึ่งกันและกันของประเทศไทยนะครับ ความมีน้ำหนึ่งใจเดียวนะครับ ซึ่งเขมรไม่มีครับ เขมรนี่ต่างคนต่างอยู่ เห็นไหม อินฟลูเอนเซอร์เขมรนี่ที่ออกมาด่าประเทศไทย แต่ทำไมพวกมันไม่เอากับข้าวอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนตัวเองนะ ไม่เคยเลยครับ นี่บ่าวพรนี่เป็นคนที่ทำข่าวกับเขมรนะครับ ไปหาข้อมูลมานี่ ช่องอินฟลูดังๆนี่ก็ติดตามเยอะแยะมากมาย แต่ไม่เคยเห็นเขามาแจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนคนเขมรที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือประชาชนเขมรที่แบบว่าอพยพออกมาจากชายแดนอะทุกคน ไม่เคยเห็นนะครับ แต่ประเทศไทยนี่นะ ช่วยทั้งเงินกับข้าวนะ น้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ของใช้ และอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับนะ ประเทศไทยนี่เรียกได้ว่าช่วยเหลือกันดีมากเลยนะครับ แต่อินฟลูเขมรนะ อวดร่ำอวดรวยนะครับนะ อวดว่ามีเงินมีทองเยอะ บอกว่าประเทศตัวเองนี่ดีทุกอย่าง แต่ไม่เคยเห็นออกมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ นี่คือความแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับนะ คนไทยเป็นคนใจดีมีเมตตานะครับนะ แต่คนเขมรนี่ได้รับสิ่งที่ดีๆจากประเทศไทยเยอะแยะมากมาย แต่ไม่รักษาไว้นะครับทุกคนนะ เขมรนี่เรียกได้ว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ไปมาหาสู่ประเทศไทยนะ ชายแดนติดกัน พรมแดนติดกัน ทำมาค้าขายง่ายสะดวกสบาย แต่เขมรไม่ชอบครับนะทุกคน เขมรโลภมากนะครับ อยากได้เกินนะครับ ทั้งๆที่ประเทศตัวเองนี่สุขสบายแล้ว ไปมาหาสู่นะครับ โอ้โห นี่ด่านพรมแดนติดกันเดินไปเดินมานะ ประเทศอื่นๆนี่อิจฉานะ เวียดนามก็อิจฉาประเทศเขมรนะ รู้ไหมครับทุกคนนะ เวียดนามยังไม่ได้ติดกับไทยนะ นี่ แต่ประเทศเขมรได้รับโอกาสดีๆนะครับ แต่เขมรไม่รักษาไว้นะครับ ความจริงประเทศไทยเป็นประเทศที่ใจดีนะครับทุกคนนะ ถ้าเราอยู่ติดชายแดนหรือว่าเรามีลูกมีอะไรนี่สามารถเอามาเรียนนะครับ ส่งเข้าโรงร่ำโรงเรียนก็เหมือนที่เขมรมันเคยทำนั่นแหละ แต่เขมรมันไม่ชอบครับนะ มันชอบเนรคุณ ชอบทะเลาะเบาะแว้งนะ ไม่อยากอยู่ร่วมกับไทยนะ อยากอยู่ร่วมแต่อยากอยู่แบบฟรีๆ อยากเข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย อยากได้แผ่นดินไทยเป็นของตัวเองนะครับนะ อยู่มากี่สิบปีแล้วก็ไม่พอใจนะครับ ต้องเอาเป็นของตัวเองก่อน สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ ประเทศไทยนะ ขับไล่นะครับ ก็หาว่าประเทศไทยไปรุกล้ำผืนแผ่นดินตัวเองนะครับ นี่นะครับทุกคนนะ มันไม่รักดีนะครับ ไม่ชอบสิ่งดีๆนะ สุดท้ายก็ลำบากอย่างนี้นะ ความจริงเนี่ยต้องพากันออกมาต่อต้านสมเด็จฮุนเซนแล้วนะ ทำไมต้องปล่อยให้ประชาชนคนเขมรนี่อดอยากขาดแคลนขนาดนี้ ทำไมไม่ออกมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้ประชาชนคนไทยที่เคยประสบภัยตอนทะเลาะเขตชายแดนนี่ ตอนนี้นะประเทศไทยเนี่ยเขาได้รับความช่วยเหลือกันหมดแล้วนะ เยียวยากันหมดแล้วนะครับ และตอนนี้นะประเทศไทยเนี่ยทำถนนหนทางขึ้นไปภูมะเขือ ขึ้นไปปราสาทตาควายนะ แต่เขมรนะครับทุกคนนะ แค่บ้านสร้างให้กับประชาชนเนี่ยยังไม่มีปัญญาเลย จะเอาอะไรมาแข่งกับไทยนะ ขี้โม้นักขี้โม้หนาว่าประเทศตัวเองดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับนะ ไอ้บอยนี่ตัวการเลย บอกว่าเขมรอีก 5 ปีนี่จะเจริญนำหน้าไทย มึงก็พูดไปได้นะครับ ขนาดเวียดนามเนี่ยเจริญพัฒนาเร็วขนาดไหนนะ ยังไม่ทันประเทศไทยเลยนะครับนะ <laughs> เขมรเพิ่งจะเปิดโตมา 20-30 ปี บอกว่าจะเจริญแซงไทย มันก็พูดไปเลยนะ หันมาดูประชาชนตัวเองก่อนนี่นะ ทำไมไม่มีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยเหลือกัน วันๆเอาแต่เห่า วันๆเอาแต่ใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยนะครับ ควรจะเอาเวลาว่างมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับทุกคนนี่นะ คนเขมรครับทุกคน มานั่งรอข้าวปลาอาหารวันสองวันกว่าจะได้รับนะ สิ่งของที่มาแจกจ่าย คิดเอานะ แต่ประเทศไทยนะครับนะ ข้าวปลาอาหารใส่กล่องอย่างดีนะครับ สุดท้ายนะครับทุกคน เวรกรรมตามสนอง ตามเวรตามกรรมครับ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับทุกคน สุดท้ายก็นี่แหละ อยู่แบบอดอยากๆนะ เวรกรรมมันกำลังตามสนองครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องคิดเห็นยังไงครับนะ ทำไมฮุนเซนถึงปล่อยให้คนเขมรอยู่แบบทุกข์ยากลำบากแบบนี้ครับ